โอ้ย โอ้ย
ฮัลโหลที่รักคะ ตอนนี้แยมเลิกงานแล้วนะ ที่รักมารับแยมได้เลยนะคะ
ได้ครับสิบนาทีถึงครับ
ค่ะ
ที่รักคอยดูนะ โปรเจกต์ใหม่ของบริษัทต้องเป็นของวินให้ได้ เพราะถ้าวินได้งานนี้มา เงินเข้ากระเป๋าเป็นล้านเลยนะ
ว้าว ที่รักของพิงเนี่ยเก่งที่สุดเลย พิงเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ
ที่รัก นั่นมันแยมแฟนเก่าที่รักไม่ใช่เหรอ
บังเอิญจังเลยนะวิน
แยมจริงๆด้วย ตอนนั้น แยมดูถูกวิน หาว่าวินไม่มีปัญญาดูแลแยมให้สุขสบายได้ ดูสภาพแยมตอนนี้สิ ท้อง แต่ยังออกมาทำงานหาเงินเอง น่าสงสารจังเลยอ่ะ <laughs>
นั่นสินะ น่าสงสารจังเลย ตอนนี้วินเขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ ถ้ามีอะไรอยากให้ช่วยเนี่ยก็บอกได้นะ
ผม ผู้จัดการคนใหม่ของบริษัท PhernTheSeries เงินเดือน แค่หกหลักเอง
ใช่ใช่ เป็นไง ที่รักของพิงเนี่ยเก่งที่สุดเลย
ยินดีด้วยนะวิน ในที่สุดวินก็เป็นผู้จัดการอย่างที่วินตั้งใจไว้สักทีนะ
นี่ พูดอะไรเนี่ยระวังปากหน่อยนะ เธอรู้ไหมตำแหน่งของแฟนฉัน สามารถแบล็คลิสต์ใครออกก็ได้เลยนะ
ที่รักพูดถูกครับ คนธรรมดากระจอกกระจอกอย่างแฟนเก่าที่ไร้ค่าแบบเนี้ย กระดิกนิ้วหน่อย ก็กระเด็นจนไม่มีที่ยืนในสังคมได้เลยนะ <laughs>
คุณนัท
สวัสดีครับคุณนัท
ที่รักครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมมาช้า
ไม่เป็นไรค่ะ
ไป เรากลับกันเถอะ
ค่ะ
ค่อยๆนะครับ
เมื่อกี้คุณนัทเรียกแฟนเก่าวินว่าที่รัก มันหมายความว่ายังไงกันคะคุณนัท
แยมครับแยม เอ่อ แยมครับแยมเป็นแฟนของคุณนัทเหรอครับ เออเออผมขอโทษนะครับคือผมไม่รู้ว่า คุณแยมเป็นแฟนของคุณนัท ผมขอโทษนะครับคุณนัท
ผมจะบอกอะไรให้นะ คุณแยมเขาเป็นภรรยาของผม และสิ่งที่สำคัญที่สุด เขาเป็นเจ้าของบริษัท PhernTheSeries
เออเออเออผมขอโทษครับคุณนัท เออคือ ผมมันไม่ดีเองผมผมงี่เง่าผมผมโง่ เออ ผมขอโทษนะครับคุณนัท อ๋อ เออคุณนัทครับ พอดีผมส่งโปรเจกต์ให้เลขาคุณแล้วเออเออคือคุณนัทช่วยพิจารณาหน่อยนะครับ
นายควรไปฝึกความเป็นคนให้ได้ก่อน ก่อนที่จะออกมาทำธุรกิจ ผมสามารถร่วมงานกับใครก็ได้ แต่ผมไม่สามารถร่วมงานกับคนที่ไม่ให้เกียรติคนอื่นอย่างคุณได้ ผมขอตัวก่อนนะครับ
เออเออ เออโอ้ย โอ้ย
ยืนบื้ออยู่ได้รีบไปง้อคุณนัทสิ
โอ้ย
ไม่ได้เรื่องจริงเลย ไปสิ
โอ้ยโปรเจกต์ใหม่ จะโดนไล่ออกไหมเนี่ย เออ
จะถามอีก